สวัสดีค่ะฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะฝนค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่องฟ้าฝนวะเฮ้ยนะคะ
ฟ้าฝนว่าเฮ้ยนะคะ
วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A ที่ทุกคนถาม
จากน้องลันลันลันลิศนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนชอบสีอะไรคะ และชอบกินอะไรมากที่สุดคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ชอบสีม่วงกับสีชมพูค่ะ ส่วนฟ้าก็ชอบสี
สีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะคะทุกคน
และชอบกินอะไรที่สุดก็คือ
หมูกระทะ
หมูกระทะ เราก็ชอบทั้งคู่
ต่อไปนะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนบ้านอยู่ไหนคะ คือเราบอกไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวแฟน
บ้านเราอ่ะแบบอยู่ดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยทุกคน่ไกลเกิน
เดี๋ยว ใช บ้านเราอยู่ดาวนะดาว โอ้ยลิ้นพันอีกแล้ว
บ้านเราอยู่ดาวอังคารอ่ะทุกคนถ้าจะไปหาก็นั่งจรวดขึ้นไปหาเราก็ได้นะ โอเคต่อไปนะคะ จากน้องซินดี้ทีวีนะคะ พี่ทั้งสองมีคู่จิ้นยังคะ ก็ยังไม่มีเธอจะมาเป็นคู่จิ้นกับเราปะล่ะ
ต่อไปนะคะจากน้องเฟิร์น Channel นะคะ แล้วพวกพี่ๆมีแฟนกันหรือยังคะ แล้วพวกพี่ๆชอบกินอะไรมากที่สุดคะ เราสองคนไม่มีแฟนนะคะ
ไม่มีแฟนนะคะ
แล้วก็ชอบกินหมูกระทะค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบอาหารจานเดียวก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ต่อไปนะคะจากน้อง นิติพรนะคะ พี่เกิดวันไหนเดือนอะไรกันบ้างคะ ก็พี่นะคะเกิดวันที่2เดือนกันยาพ.ศ. 2547 ค่ะเหมือนกันเลย่นะ
ใช ต่อไปนะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนและน้องอาชีอายุเท่าไหร่ครับ และเกิดพศอะไรตอบน้องแพมหน่อยนะคะ ก็คือจะบอกเลยว่าเราสองคนอายุ 16 ปีนี้ 17 ส่วนอาชี
16
14 นะคะ เราเกิดพศ
2547 นะคะ
2547 ส่วนอาชีพศอะไร
2547 2548 2549 นะคะ
49 49 มั้ง 49
น่าจะ 49 มั้งคะ ต่อไปนะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนเคยเล่นละครเรื่องฟ้าหินดินทรายไหม ก็ฟ้าเล่นคนเดียวนะคะ
ใช่เดี๋ยว
นี่เลย
โอ้ย เท้าหนู
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนอยู่ชั้นอะไรคะ ตอนนี้เราเรียนอยู่ชั้นม.4 นะคะ จะขึ้นม.5 แล้ว ถ้าเปิดเทอมก็ขึ้นม.5 แล้ว
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ จากน้องเนตรนภานะคะ พี่ฝนคบกับพี่อาชิเหรอคะ ทุกคนไม่ใช่นะ คือเรากับอาชิเป็นพี่น้องกันนะคะ
เป็นพี่น้องกันทุกคนเลย
พี่ยังไม่มีแฟนนะ
Okay.
ต่อไปนะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนมีงานอะไรบ้างคะ คือพวกเราสองคนนะคะ มีผลงานเยอะมาก ถ้าใครนะคะอยากจะรู้ก็ไปติดตามผลงาน เอ้ย ไปติดตามพวกเราได้ที่เพจ
ฟ้าฝนวะเฮ้ยนะคะ
ใช่
หรือ Facebook แฝดจ่อฟ้าฝนก็ได้เลยนะ
ใช่
ต่อไปนะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนอยู่ม.อะไรแล้ว ก็คือกำลังจะขึ้นม.5 นะคะ ทั้งคู่เลย
ต่อไปนะคะ จากน้องเน็ตหมดจ้าดูไม่ได้เลย ชื่อสร้อยฟ้าสร้อยฝนมีความหมายว่าอะไรครับ
อ่ะ
จะบอกเลยนะ เราไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคนคือ
เฮ้ยแต่สร้อยฟ้าเป็นไอ้นี่ไงเรื่องไอ้เนี่ยอะไรนะวันทองวันทอง
คุณช้างขุนแผนค่ะ
<laughs> ที่แต่สร้อยฝนวันแต่ใดก็บอกหูเด้อ
ใช่
ต่อไปนะคะ หนูกดกระดิ่งให้แล้วนะคะก็ขอบคุณนะคะ
ต่อไปนะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนเคยเล่นละครไหมคะ พี่ฟ้าพี่ฝนอายุเท่าไหร่คะ ก็เคยนะทุกคน เยอะด้วย ถ้าอยากรู้ก็ตามที่เราบอกไปเลยนะเมื่อกี้แล้วก็อายุ
ใช่
16 ปีนี้ 17 ค่ะ
ใช่ค่ะต่อไปนะคะจากน้องสุภาวิสนะคะถ้าอ่านผิดก็ขอโทษค่ะเคยโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งไหมคะ ก็จะบอกนะคะถ้าแกล้งแบบหยอกล้อกันเล่นๆน่ะก็โดนอยู่แล้วทุกคนก็ต้องเคยโดนถูกไหมแบบล้อชื่ออะไรกันอย่างเงี้ยเป็นธรรมดานะคะแต่ถ้าโดนแบบหนักๆแบบพวก่บูลลี่อ่ะเราไม่เคยนะคะเพราะว่าเราไม่ยอมใคร
ใช
ต่อไป
ต่อไปนะคะจาก GFGF หนูดูช่องของพี่ฟ้าพี่ฝนค่ะ ขอบคุณนะคะ ติดตามกันไปนานๆนะทุกคน
ค่ะ ต่อไปนะคะจากน้องบิวจ้ะพี่ฟ้าพี่ฝนใช้โลชั่นอะไรคะทำไมขาวจังก็ส่วนหนึ่งเลยนะใช้กล้องคือไฟค่ะ <laughs> ไฟส่วนใหญ่นะคะเราใช้ไฟนะคะในการส่องแต่ว่าถ้าสมมติเป็นครีมเราใช้แบบว่าเราใช้เยอะมากเลยนะคะมีทั้งของกานิเย่นะคะแล้วก็ของ
ใช่ ก็ซีสตา
ซิต้านะคะแล้วก็ใช้ค่ะ
ใช่ ต่อไปนะคะจากน้องสุพิชานะคะ น่ารักแต่คลิปสั้นสั้นจัง <laughs> คือเราไม่รู้ทุกคนว่าเราจะทำคลิปอะไรดี ถ้าทำคลิปยาวๆก็กลัวทุกคนจะเบื่อ แต่ถ้าใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็เมนมาได้เลยนะทุกคน
ใช่ค่ะต่อไปนะคะพี่ฟ้าพี่ฝน บุคลิกเป็นยังไงคะก็จะบอก ก็ฝนกับฟ้านะคะก็จะนิสัยบุคลิกจะต่างกันมากเลยนะคะอย่างฝนนะ
ฝนก็จะน่ารักน่ารักออกแนวน่ารักนิดนึง
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ไม่ได้ออกแบบแบ๊วๆขนาดนั้นนะคะก็แค่แบบว่า
ใช่ ก็ดูเป็นผู้หญิงกว่าฟ้าค่ะ
อ่ะ
จบ <laughs> ดูเป็นผู้หญิงกว่าฟ้านะคะ ฟ้าก็จะออกห้าวๆนิดนึงนะคะ ต่อไปจากน้อง AA พี่ฟ้ากับพี่ฝนชื่อจริงว่าอะไรคะ ฟ้านะคะ ชื่อนางสาวสร้อยฟ้าอ่อนอุดมค่ะ
ต่อไปนางสาวไส้ฝนอนุดมนะคะ ต่อไปนะคะ
<laughs> นางงามหนึ่งนะคะ
<laughs> ต่อไปจากน้องกนกการนะคะพี่ฟ้าพี่ฝนเคยตีกันไหมคะโอ้ย
โอ้ ทุกวัน
บ่อยมากทุกวันทุกเวลาทุก1 นาทีค่ะ
ใช่
ก็ตีกันเรื่องไร้สาระเรื่อยเปื่อยเนี่ยแหละค่ะ
ต่อไปนะคะจากน้องจ๊ะจ๋านะ พี่ฟ้ากับพี่ฝนอายุเท่าไหร่ก็บอกไปแล้วเนาะอายุ 16 ปีนี้ 17 ค่ะ
ต่อไปนะคะจากน้อง สุภวิทย์นะคะอายุเท่าไหร่คะแล้วอยู่โรงเรียนอะไรคะก็อยู่อายุก็ตอบไปแล้วเนาะ16 จะ 17ส่วนอยู่โรงเรียนก็คือโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะ
ราชวินิตมัธยมนะคะ ต่อไปนะคะพี่ฟ้าพี่ฝนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ฟ้าสูง166น้ำหนัก49ค่ะ
ส่วนฝนนะคะสูง166หนัก50นะคะนี่ก็คือตั้งแต่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ต่อไปนะคะ Q&A พี่ฟ้าพี่ฝนรู้จักน้องดาวได้อย่างไรคะก็คือก็รู้จักกันตอนไปทำช่องเนี่ยแหละค่ะก็รู้จักกันสนิทกันมากก็คือสนิทกันเลยรู้จักตั้งแต่นั้นมา
อืม ใช่ ส่วนต่อไปนะคะคิดถึงรอติดตามผลงานค่ะน้องฟ้าเล่นละครเล่นลวงด้วยอยู่ในตลาดจะบอกนะคะทุกคนฟ้าไม่ได้เล่นนะคะคนนั้นก็คือฝนเอง
ฝนใช่หนูเล่นนะคะหนูเล่นเป็น2ฉากก็นี่เลยค่ะตริ้ง
คนเร็วๆมันถึงได้ดิบได้ดีมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมวะ
โอ๊ยหนูขอโทษค่ะ
น้อง เดินระวังระวังบ้างดินี่มันตลาดนะคนตั้งเยอะตั้งแยะอะ
พี่หนูขอโทษอีกทีแล้วกันนะพอดีหนูรีบไปดูเขาอัดรายการหล่อเที่ยวตลาดอะวันนี้พี่ฟินเขาเป็นแขกรับเชิญด้วย หนูไปก่อนนะ นี่ป้ายังไม่เลิกอาฆาตพี่ฟินอีกเหรอหนูก็ทำบุญไปให้ตั้งเยอะแล้วนะคะทำไมยังไม่ไปที่ชอบที่ชอบสักที
ใช่
นี่นะคะก็เป็นฉากที่เราเล่นเองถ้าใครอยากจะไปดูย้อนหลังก็ไปดูได้ที่ YouTube เลยนะคะเล่ลวง EP 8นะคะ
ต่อไปนะคะต่อไป
ต่อไปนะคะ Q&A ทำไมพี่ถึงมาเปิดช่องนี้คะไม่ไปแซงกับน้องดาวแล้วเหรอคะก็อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าเราอยากมีรายได้ของตัวเองดูนะคะแล้วก็อยากมีหาประสบการณ์ใหม่แล้วเลยมาเปิดช่องใหม่นะคะแต่ถ้าจะกลับไปไหมก็ อยากให้กลับไปแล้วก็จะกลับนะคะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็รอติดตามพวกเราได้เลยนะคะ
ต่อไปนะคะจากน้องนีน่านะคะพี่ฟ้าเป็นอะไรกับพี่อาชิจะบอกเลยทุกคนเราเป็น
พี่น้องกันค่ะทุกคนไม่มีอะไรนะคะเป็นพี่น้องกันค่ะ ต่อไปนะคะ ทำไมช่วงนี้น้องดาวไม่เห็นถ่ายคลิปอ่ะ ก็ไม่
น้องดาวก็ถ่ายอยู่ในช่อง
น้อง
Lovely Family นะคะก็ไปดู
ใช่ค่ะไม่ได้อยู่ช่องนี้นะคะ
ใช่ต่อไปนะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนอายุเท่าไหร่เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วคะก็บอกไปแล้วเนาะ
เพราะมีคนทำเยอะมาก
ใช
อ่ะต่อไป
่
ปรีเชียนะคะ How to เป็นนักแสดงแบบพี่ฟ้าพี่ฝนถ้าได้เป็นอยากร่วมงานกับพี่ทั้งสองคนมากเลยค่ะก็ขอบคุณนะคะถ้า How to เป็นนักแสดงแบบพี่ฟ้าพี่ฝนเหรอคะก็คือ
ทำคอมการ์ดใช
ทำคอมการ์ดแล้วก็ลองแบบว่าบอร์ดงานใน
่
Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปนะคะจากน้องแนทแอนเปียโนพี่ฟ้ากับพี่ฝนเข้าช่องน้องดาวได้ยังไงคะก็เราก็ส่งงานตามปกติเลยนะคะแล้วทีนี้ก็แคสผ่านเนาะทุกคนแล้วก็ได้ทำยาวเลย
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ จากน้องอาทิตย์นะคะ พี่ฟ้าพี่ฝนและพี่อาชีอายุเท่าไหร่คะ และมีแฟนกันหรือยังคะ พี่นะคะกับฟ้านะคะ ก็ยังไม่มีแฟนนะคะอายุ 16 จะ17นะ
อายุ ใช่
แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ก็ไปถามอาชีเลย
สวัสดีครับพี่ชินนะครับสำหรับคำถามที่ถามว่าพี่ชินมีแฟนหรือยังพี่ยังไม่มีแฟนนะครับโสดมากๆ พี่อายุ13ใช่ครับปีนี้ก็14แล้วเดือนสิงหาวันที่29ครับ
Okay.
โอเคค่ะ ก็ตามที่อาชีบอกเลยนะคะ
ใช่ต่อไปนะคะ พี่ฝนกับพี่ฟ้ามีแฟนหรือยังคะหนูชื่อข้าวหอมนะคะ ก็ไม่มีนะคะ
โสดค่ะ อ่ะ ต่อไป คำถามสุดท้ายแล้ว ทำไม พี่ฟ้าพี่ฝนไม่ไปถ่ายคลิปกับน้องดาวคะ ก็คือตอบไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะทุก
โอเคค่ะ ยังไง
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มให้ที่ต้นคลิปนะ แต่ถ้าไม่มีก็ขอประทานโทษด้วยพอดีเราอัดก่อนหน้านี้ไปแล้วนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ ดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ในช่วงโควิดนะคะ ทุกคน
สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ด
พวกเรา ใช่ พวีกเราสองคนไปก่อนนะ บ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกันค่ะ
ย
ดูแลตัวเองด้วยนะ
Kick.